โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ LINEเกมส์เศรษฐีนะครับอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับล้มละลายสุดแกร่งนะ ลิลิธสีเลือดนะครับ วิธีการตามหานะครับก็ต้องสะสมถุงมือลิลิธสีเลือดนะครับ A นะครับ2ใบนะ แล้วก็ที่ประดับผมของลิลิธสีเลือดนะครับ A นะครับ2ใบนะ แลกเป็นลูกบาศก์ แบบเลือกนะครับ แล้วก็มันจะสุ่มนะสุ่มเป็นหาร่มของลิลิธสีเลือดนะครับ A บวกนะครับ กับชุด limited สีเลือดนะครับ จะแลกเป็นลิลิธ ที่ปลูกปลุกนะครับ สะสมนะครับร่มของลิลิธนะครับ A บวกนะครับ2ใบนะแล้วก็ ชุดลิลิธสีเลือดนะครับ S นะครับ4ใบนะแลกเป็น ลิลิธสีเลือดนะครับ S บวกนะ มีอีเวนต์แลกอย่างอื่นด้วยนะครับร่มลิลิธนะครับ2ใบนะครับ A บวกนะกับดอกไม้ประดับของหนูเอื้อยนะครับ S นะครับ4ใบนะ แลกเป็นหนูเอื้อย S บวกนะครับ วิธีการตามหาก็ตามหาแบบการสุ่มนะครับเป็นเมกาแจ็คพอตนะแล้วก็สุ่มแบบแจ็คพอตธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวผมลองประเดิมเมกาสักนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ มาดูของว่าจะของดีหรือเปล่านะครับ โอเค70,000ทองถือว่าเกลือนะครับ 70,000นี้แล้ว 50,000อ่ะอีกครั้งหนึ่ง โอ้แพ็กการ์ด30มีเพชร 3,000 ด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวสุ่มธรรมดาดีกว่า สุ่มธรรมดาเหมือนของออกดีกว่านะ ตอนนี้การ์ดไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้สักใบเลย โอเคมาแล้วนะครับ1ใบ30เพชรโอเคถือว่าโอเคอยู่ เงียบเลยนะครับ มา1ใบแล้วก็ไม่มาเลย เงียบมาก <laughs> ไม่แตะสักใบเลยนะครับ นี่ไง S บวก มี S บวกมาด้วยนะ แต่ว่ายากแน่นอน โอเค ได้ปลอกมานะครับ โอเคครับ ก็มารีวิวการสุ่มคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีเพชรเยอะๆก็ลองไปสุ่มดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ